สวัสดีครับทุกท่านไทยอุดรมาแล้วเด้อ ตอนนี้เราก็อยู่
ข้างบนป่า
โอ้เห็นไหม
เห็นบ่
ป่าในถ้ำถ้ำบนป่า
เรากำลังจะเข้าถ้ำ
เข้าถ้ำแล้ว
เรากำลังจะเข้าถ้ำเราจะกำลังจะเข้าถ้ำ
นี่เห็นไหม ท่าน เห็นบ่
อืม
สวยงามตามท้องเรื่อง นี่
เราจะมุดถ้ำ
มุดถ้ำ
เจาะเวลาไปหาดี
ข้างบนก็เป็นป่า
ป่า
นี่
ข้างหน้าก็ เป็นอุโมงค์
เป็นอุโมงค์
เราจะมุดถ้ำไปหาอะไร
นี่เห็นไหม ดูบรรยากาศสักก่อน เราอยู่ที่ไหนของ
ประเทศไทย
ประเทศไทย
มีช้างด้วยเห็นป่ะ
มีกระทิง
ทิงดูดิ
เห็นไหม
มีทิงด้วย
ตรงนี้จะเป็นสงสัยจะเป็นจุดชม
เห็นกระทิงไหม
กระทิง
ทิงเต็มเลย ยายเห็นกระทิง
ว้าวว้าวว้าว
กระทิงไหม
เห็นไหม อันนี้ก็ยอดเขา
ยอดเขาภูดู
อันนี้เรากำลังขึ้นเขาเด้อเนี่ย
ใช่เรากำลังอยู่บนเขา
มาแล้วขึ้นเขาไม่ใช่ขึ้นเรา
เฮ้ย
เพราะเขาไม่ใช่เรา
เพราะเขาไม่ใช่เราเขาเลยไม่รู้อะไรเหมือนเรา ไหม
เราก็เลยขึ้นเขา
เราก็เลยขึ้นเขาแบบงงๆ เดี๋ยวข้างหน้านะให้คอยดูนะ เอฟ ซี ทุกคนนะมีเห็ด นะเดี๋ยวนะ
ข้างหน้ามีอย่าง
เห็ด
เฮ
เห็ด
เฮ
เห็ด
เฮลโล
เห็ด เห็ดละเงาะแล้วก็มีของของขายเยอะแยะมากมายเลยข้างทางไปอีกน้อยหนึ่งเด้อ เอฟ ซี เด้อ
จะมีของ
ใช่
ผลไม้รากไม้
เมื่อกี้หนูก็ได้แวะไปแล้ว มักท่อนมักท่อนเขาเรียกว่าอะไรไอ้ กระท่อนกระท่อนภาษาอีสานเรียกว่าอะไร
มะตอง
บักตอง
มะตอง
บะตองนะมีบะตองด้วย มีบะตองนะเดี๋ยวเราจะไล่ให้ เอฟ ซี ดูไปทีละร้าน มีบะตอง มีมังคุด มีเงาะนี่
ละมุดลำไยมะเฟืองมะไฟมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอ
นี่ เอาส้มโอฟักแทงแตงโม
แตงโมไชโย
โหไม่หิ้ว
เห็นไหมตอนนี้เราก็อยู่กลางเขา
เขา
นี่
เราก็จะไปเรื่อยๆแล้วเราจะเห็นเห็ด เราจะไปไหนกันไอ้วันเนี้ย จะไปเราจะไปไหนกัน
อยากรู้ต้องตามดูในคลิปเอา ว่าเราจะไปไหนกัน
ใช่
ถ้าบอกก็รู้หมดเนี่ย
เออบอกก็รู้หมดนะ
บอกก็ไม่เป็นความลับ
เราไม่เคยมีความลับกับใครแต่มันก็จะมีเข้าวันนี้อะไรนะ
เพราะว่า เอฟ ซี ได้ลุ้นว่าเราจะไปโผล่ที่ไหน
ใช่เราจะไปซื้อลอตเตอรี่มันขี่ว่าได้ นี่ไงเริ่มแล้วนะดงเห็ดใช่ไหมถ้าดูไม่ผิด ร้านแรก ไปได้ ตอนนี้แถวเนี้ยนะที่ระบาดหนักนะคะ เอฟ ซี ก็คือทุเรียนนะร้านแรกทุเรียนค่ะ มังคุด เงาะ นะแล้วก็มะไฟนะ แล้วก็เห็ดนะที่แถวนี้เขาขายกันเนาะ แถวนี้นะโซนนี้เมื่อกี้ไปแล้ว เออ ไอ้ไอ้อยากได้อะไรมากที่สุด ทุเรียน กะ
อืม
กระท้อน
อืม
เงาะ
อืม
เหนียวอ้อ
อืม
เฮ้ยบ่ได้บ่ได้อันหลังสุดนี่บ่ได้บ่ได้บ่ได้
มันจะดีนะ
มันบ่ได้บ่ได้อันหลังสุดนี่บ่ได้ อันหลังสุดนี่ห้าม
ตอนนี้เราก็อยู่
ห้ามโดยเด็ดขาด ใช่
วังน้ำ
น้ำโขง
วังน้ำวังน้ำ
นี่เจอแล้วเห็ด
เขียว
ใช่บ่
ไม่ใช่ผลไม้
ไม่ใช่ดิผลไม้
อ๋อไกลไกลไกลไปเลย
ไก่ย่าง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 ถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะโดนมันเสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆบ้าไปแล้ว
ไปเก็บคลิปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย
วันหนึ่งที่ฝนตกมันจะอาจท้องฟ้ามืดครึ้มวันไหนที่ฟ้าหลังฝนเป็นเหมือนข้างบนนี้จ้ะ ข้างบนข้างบนดูท้องฟ้าวันนี้ดิบายบายดูท้องฟ้า
ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย